พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 6 ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
ปั้นแต่งเติม เพิ่มและลด นักเรียนครับ งานทัศนศิลป์ประเภทงานปั้นเป็นงานสามมิติ ซึ่งเกิดจากการนำวัสดุเนื้ออ่อน เช่น ดินเหนียว หรือดินน้ำมัน มาเปลี่ยนรูปร่างโดยการเพิ่มและลดวัสดุนั้น ให้เกิดเป็นรูปทรงที่เราต้องการ ซึ่งการเพิ่มนั้นอาจใช้วิธีการปะ ติด พอก เพื่อเพิ่มเนื้อวัตถุปั้นบนชิ้นงาน ส่วนการลดอาจใช้เครื่องมือปั้นหรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่ตรงกับความต้องการมาขูดหรือตัดวัสดุปั้น หรือจะใช้นิ้วมือของเราเองกดบีบ ดึง เนื้อวัสดุปั้นออกก็ได้นะครับ ความงามที่ลงตัวของงานปั้นขึ้นอยู่กับการเพิ่มและลดวัสดุที่ใช้ในการปั้น เพื่อให้รูปทรงที่ปั้นเกิดความสมดุล พอเหมาะพอดีนะครับ